ครับก็ มาส่งงานนะครับ โดย ปืนเนี่ย ผมจะอธิบายตัวปืนก่อนนะครับ ไอ้ตรง ไอ้ที่มองเนี่ย อันที่อยู่ข้างล่างเนี่ย คือมันมีระบบของมันเองนะครับ ปืนคือเวลาเราติดไอ้พวก accessory พวก อะไรให้มันเนี่ย พวก scope เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสคริปต์ของมันอยู่แล้วครับ ไอ้ตัวทรายไอ้ตัวที่เป็นเล็งเป้าเนี่ย มันจะหายไปเองนะครับ อันนี้คือใส่ปุ๊บไอ้สองอันหน้าล่างเนี่ยมันจะหายไปเองตามไอ้ทรายที่อยู่อันเนี้ย ที่มันอยู่เนี่ยมันจะหายไปเอง ที่ผมกดให้ดูครับไอ้ตรง scope เนี่ยครับ นี่ snap point scope นะครับ เนี่ยครับ มันจะมีอีเวนต์นะครับ เวลาใส่เนี่ย ทรายมันจะหายไปนะครับ เวลาถอดทรายมันจะกลับมา เดี๋ยวลองยิงให้ดูนะครับว่า ไอ้ตัวเด้งเนี่ย ไอ้ตัวลูกเลื่อนเด้งอ่ะมันจะไม่ค้างนะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ ผมจะ เดี๋ยวดูไอ้ตรงลูกเลื่อนมันนะครับ ไอ้กระสุนนะผมทำให้ทิศทางมันตรงแล้วนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าลูกเลื่อนมันเด้งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเห็นว่า นี่ครับ คือถ้ากระสุนหมดคือลูกเลื่อนมันก็จะแบบระบบเดิมคือมันจะค้างตรง ข้างหน้านะครับ ก็คือจะไม่สามารถยิงได้นะครับ เนี่ย นี่ครับ ครับก็ ประมาณนี้นะครับของงาน ซึ่งไอ้ผมแก้ให้ทั้ง auto manual ก็คือ auto ก็ตามที่สอนไปนะครับ ก็คือมันจะแก้ แค่การ reload นะครับ ซึ่งผมได้แก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ กระสุนมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้พวก accessory ถ้าเราเอามาติดก็คือ ตัว ทรายไอ้ตัวเลงมันจะหายไปเองนะครับ อันนี้คือเราไม่ต้องเอามือพับนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นระบบของเกมอยู่แล้วนะครับ ส่วนของนะครับของด้านล่างคือ ผมวางไอตัว accessory ของปืนทุกอย่างไว้ข้างล่างแล้วนะครับ ก็คือหยิบใช้ได้นะครับ ครับหลักๆส่งงานก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว หลังจากโอนเงินนะครับ ผมจะส่งวิดีโอการปรับแต่งไปให้นะครับ ว่า จะแก้ไขอะไรตรงไหนได้เองนะครับ กรณีที่อยากแก้ไขนะครับ ครับก็สวัสดีครับ